สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีมังกร ขอต้อนรับเข้าสู่วันนี้มีเรื่องเล่าช่วงพยากรณ์ดาวนะคะ ต้องบอกก่อนว่าตอนนี้แอดมินทำคลิปในแต่ละเดือนแบ่งเป็นสองช่วงนะคะ คือคลิปครึ่งเดือนแรกกันยายน แล้วก็คลิปครึ่งเดือนหลังกันยายน ให้สมกับที่หลายคนมาคอมเมนต์ว่าอยากให้แบ่งเป็นสองคลิป เพราะว่าคลิปมันยาวเกินไป แต่ว่าไม่อยากให้ลดความละเอียดในการทำนายลงไป แอดมินก็เลยจัดให้ค่ะเนาะ ทำเป็นคลิปสั้นๆ เป็น guideline สองอาทิตย์ครึ่งกดเข้ามาดู สองอาทิตย์ครึ่งกดเข้ามาดูจะได้ไม่สับสน แล้วก็จะได้จับแม่นว่าอะไรมันเป็นยังไงดาวมันเดินยังไงเนาะ เรามาดูกันว่า อ๋อ ก่อนที่จะไปดูว่าชาวมังกรเป็นยังไงในครึ่งเดือนแรกนั้นต้องแจ้งให้ฟังก่อน เพราะว่าเผื่อเดี๋ยวมีใครเข้ามาใหม่ๆ แล้วไม่รู้ว่าเราทำนายแบบไหน เราทำนายโดยลัคนาราศีนะคะ ตามแบบโหราศาสตร์ไทย ไม่เข้าใจในจุดนี้กดไปที่ Facebook ของวันนี้มีเรื่องเล่าที่เราทิ้งลิงก์ไว้ให้ ตัวลัคนาแล้วก็ตัวราศีเนี่ยมีตารางอยู่ที่โพสต์ปักหมุดข้างบนสุดเลยค่ะ แต่ถ้าไม่เข้าใจเนี่ยก็คอมเมนต์ถามได้เนาะ เดี๋ยวแอดมินจะมาตอบ ไม่ว่าจะไปคอมเมนต์ที่ Facebook หรือว่าคอมเมนต์ที่ YouTube แอดมินจะมาตอบให้ในทุกๆครั้งค่ะ ไม่ได้ทิ้งคอมเมนต์ใครเลย แต่ว่ามีต้องค่อยๆทยอยตอบนะคะ เพราะว่าแอดมินนั้นตอบเองค่ะ สำหรับลัคนาราศีมังกร หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเอ็ด มกราคม ถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นะคะ คุณมีดาวประจำตัวคือดาวเสาร์ และสำหรับดาวเสาร์กับดาวพฤหัสบดีนั้นยังคงกุมร่วมกันในราศีธนูค่ะ เรือนวินาศของเจ้าชะตาเลย พฤหัสเนี่ยอยู่ถึงกลางเดือนพฤศจิกายน ปีนี้นะคะ ส่วนเสาร์เนี่ยจะอยู่ไปถึงประมาณธันวาคมถึงจะย้ายออก ดาวพฤหัสบดีนั้นได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีค่ะ แม้จะอยู่ในภพที่เสียแบบภพวินาศแต่ความเป็นเกษตรสองเรือนของดาวพฤหัสบดีนั้นก็ส่งผลให้เรือนสหัชชะหรือว่าเพื่อนฝูงของเจ้าชะตานั้นเป็นเกษตราธิบดีเช่นกัน ในลักษณะแบบนี้เนี่ยดาวพฤหัสส่งสัญญาณบอกคุณนะคะว่าเพื่อนของคุณบางคนเนี่ยจะส่งเสริมคุณและบางคนจะบั่นทอนคุณ ดังนั้นจึงเป็นช่วงที่เจ้าชะตาจะต้องระมัดระวังในการคบหาพูดคุยกับเพื่อนๆในระยะนี้แยกดีแยกร้ายของเพื่อนออกให้ได้นะคะ เพราะว่าต้องเตือนแบบนี้เพราะว่าคุณจะมีทั้งเพื่อนดีและเพื่อนที่พร้อมจะทำให้คุณตกระกำลำบากบางครั้งเนี่ยถึงกับขึ้นโรงขึ้นศาลเลยนะ สิ่งที่ต้องระมัดระวังเพิ่มเติมก็คือเมื่อดาวเจ้าเรือนวินาศเป็นเกษตรก็คือเรื่องของรถราม้าช้างให้มีสติในการขับค่ะ อย่าขับรถเร็ว อย่าประมาท แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอันตรายใดๆจนถึงชีวิตนั้นไม่มี เพราะว่าความวินาศนั้นได้วินาศไปแล้ว แต่ถ้าถามว่ายังต้องมีเรื่องระมัดระวังอยู่ไหมก็อย่างที่บอกไปค่ะ ยังมีเรื่องที่ต้องระมัดระวังอยู่บ้างในระยะที่ดาวสถิตอยู่ตรงนี้นะคะ และเสาร์กับพฤหัสจะอยู่ตรงนี้ไปอีกหลายเดือนทีเดียวละค่ะ สำหรับเสาร์นั้นตกภพวินาศเป็นดาวประจำตัวอยู่ด้านหลังลัคนาราศีเกิด เจ้าชะตาดาวประจำตัวตกภพวินาศจะต้องรู้สึกยังไงดี ก็ต้องรู้สึกกังวลอึดอัดใจทำอะไรแล้วรู้สึกว่าไม่ได้อย่างใจไม่ค่อยมั่นใจตัวเอง คุณจะรู้สึกว่าช่วงเวลาเหล่านี้มันบีบคั้นแล้วก็อึดอัดขัดใจ แต่แอดมินจะบอกไว้เลยนะคะว่าให้ตั้งสติให้ดี เสาอยู่ตรงนี้ไม่ได้นานนะ อย่างที่บอกไปข้างต้นคุณเคยเจอมาแล้วนะ มันไม่ได้ย่ำแย่ แล้วเราก็ค่อยๆแก้ไขกันไปทีละเปาะ ทีละครึ่งเดือนเนี่ยมานั่งฟังว่าเออมันแนวโน้มมันจะเป็นยังไงเนาะ สิ่งที่เจ้าชะตาควรจะทำก็คือใช้ความเป็นมังกรของคุณเนี่ยแหละค่ะ แก้ไขปัญหา อย่ากังวลล่วงหน้าไปไกล ทำวันนี้แก้ไขวันนี้ให้ดีที่สุดก่อน ค่อยๆคิดค่อยๆทำ ค่อยๆขยับในระยะที่ดาวประจำตัวมันตกอยู่ในภพวินาศอย่างนี้นะ เพราะว่ามันต้องแก้ไขทุกเรื่อง ใช้สติให้มาก อย่าให้เรื่องไหนหลุดลอดสายตาไป เพราะว่าเรื่องเล็กมันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ แล้วก็ขอให้เชื่อ เชื่อแอดมินเถอะว่าชาวมังกรนั้นเป็นคนที่ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ คุณผจญมาทุกอย่างแล้วอ่ะ คุณผ่านมาทุกอย่างแล้ว ชาวมังกรนี่ไม่ใช่คนที่สุขสบายนะ คุณมีปัญหาอยู่เสมอ คุณแบบว่ามีลักษณะของคนที่สู้ชีวิตอะและด้วยมังกรเนี่ยจะมีลักษณะอีกอย่างหนึ่งคือคุณเป็นผู้นำคน และคุณจะเป็นคนที่มีสติปัญญาในเรื่องของการแก้ไขปัญหาทั้งของตัวเองและของคนอื่นเสมอ เรื่องนี้จึงทำให้แอดมินมั่นใจว่ามังกรจะรอดปลอดภัย แม้ว่าดาววาสนาของคุณตกภพวินาศ และถึงแม้ว่าผู้ใหญ่จะไม่ค่อยให้ความช่วยเหลือแบบเดิม แต่ถึงที่สุดแล้ว คุณจะเป็นคนที่คุ้มครองตัวเองได้ ดูแลตัวเองได้ ดังนั้นท้อไม่ได้ถอยไม่ได้นะคะ สู้ต่อไป พอเสาพ้นจากตรงนี้ แอดมินบอกเลยว่ามังกรไม่ได้มีแค่ปีกคู่เดียว การพุ่งทะยานของดวงคุณนั้นราวกับเครื่องบินเจ็ตเลยล่ะในตอนนั้นน่ะ เอาล่ะมาถึงวันที่สองกันยายน ดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนบุตตะย้ายจากราศีเมถุนเรือนอรินะคะ เข้าสู่ราศีกรกฎเรือนปัตตานีได้ตำแหน่งราชาโชค ซึ่งดาวศุกร์จะอยู่ตรงนี้ถึงวันที่ยี่สิบแปดกันยายนน่ะ ซึ่งศุกร์ตก ภพที่เจ็ดพอดีเป๊ะเลยลองนับไปนะคะ เรียกว่าตกพินทุบาทวัน ดังนั้นคนที่จะโดนหนักหน่อยในระยะนี้คือคนที่เกิดวันศุกร์ก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของเงินทอง ทีนี้ศุกร์เนี่ยเป็นเจ้าเรือนอะไรล่ะ เป็นเจ้าเรือนปุตตะ ก็เป็นไปได้ว่า ความเดือดเนื้อร้อนใจเนี่ยอาจจะเกิดมาจากบุตรบริวาร เนาะ หรือว่าการลงทุนอะไรที่แบบใหม่ๆยังไม่ได้ศึกษาเลยก็เป็นไปได้นะคะ สำหรับช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ย คนโสดจะพบกับคนที่เข้ามาหาในระยะนี้เป็นคนใหม่ๆ อาจจะเด็กกว่าก็เป็นไปได้ บางคนเจอกันแล้วไม่ชอบขี้หน้ากันหรอก แต่สักพักจะชอบพอกันค่ะ เพราะว่าเขาเดินเข้าสู่เรือนแห่งความรัก สำหรับคนที่มีคู่ในระยะนี้นะคะ คู่ครองคนรักของคุณค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จมีรายได้ที่ดี หรือว่าได้ร่วมกันทำมาหากิน เป็นคู่คิดคู่ปรึกษา คู่ลงทุน คู่ลงหุ้นไปด้วยกัน คือค่อนข้างที่จะมีความสุขในระยะนี้ หรือก็เป็นไปได้ว่าอาจจะมีบุตรหลานหรือบริวารเข้ามาขอความช่วยเหลือจากคู่ครองคนรักของคุณก็เป็นไปได้ ถ้าคุณจะมีปากเสียงเถียงกันนะคะ ใน ใน ในรายของคนที่มีคนรักคู่ครองเนี่ย ส่วนมากจะมีอารมณ์ใส่กันเวลาคุยกันในเรื่องของญาติของอีกฝั่งหนึ่ง เพราะว่าดาวอังคารอยู่ในภพพันธุและกุมร่วมกับมฤตยูเป็นไปได้ก็หลีกเลี่ยงที่จะคุยกันเรื่องนี้ คุยกันดีๆปรับความเข้าใจอะไรผ่อนได้ผ่อนอะไรเบาได้เบา รักษาสัมพันธภาพในครอบครัวไว้อย่าเอาเรื่องข้างนอกมาทำลายความสัมพันธ์ทีนี้คนโสดคนที่เข้ามาหาบางคนอาจจะมีตำแหน่งแห่งที่ลักษณะขยันขันแข็งรูปงามแบบดาวอังคาร แต่ก็มีทีท่าที่ไม่เกรงกลัวใคร อาจจะเป็นไปได้ที่จะเป็นคนในเครื่องแบบ เป็นไปได้นะคะ อย่างไรก็ลองค่อยๆดูกันไปเนาะ สำหรับดาวพุธในครึ่งเดือนแรกอยู่ที่ราศีกันย์ค่ะ เรือนสุภะ ได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดมาตั้งแต่ปลายเดือนก่อน เท่าที่จำได้กลางเดือนที่แล้วตำแหน่งของดาวพุธก็ค่อนข้างดีนะ แล้วดีหลายขยักด้วยเพียงแต่ว่าเขาเดินเร็วผิดปกติไปหน่อยก็ ก็ทำให้พวกการเจรจาอะไรอย่างเงี้ยมันต้องรีบๆร้อนๆ แล้วก็มีโอกาสอะไรก็เป็นโอกาสที่เข้ามาแบบ แบบปุบปับรับโชคอะ ใครได้โชคอะไรก็คอมเมนต์เล่าสู่กันฟังนะคะ ก็จะได้เก็บไว้เป็นสถิติ เพราะว่าดาวพุธเดินอย่างนี้ใครได้รับอะไรบ้างเนาะ ก็เจ้าชะตาก็จะยังคงพูดอะไรเป็นเงินเป็นทอง เพราะว่ามันตกอยู่ที่ดาวศุภะ พูดอะไรประสบความสำเร็จ จะขายที่ขายบ้านขายช่อง นำเสนอให้มากขึ้น พูดให้มากขึ้น เข้าสังคมให้มากขึ้นค่ะ ดาวพุธที่เดินแบบนี้เนี่ย คนจะชอบฟังคุณพูดนะ คุณพูดอะไรก็ตามขอให้พูดแต่เรื่องดีๆ พูดแต่เรื่องที่เกิดประโยชน์นะคะ ถ้าเกิดพูดในเรื่องที่ไม่ดี พูดโกหก พูดส่อเสียด พูดแล้วทำให้คนทะเลาะกัน ดาวพุธของคุณเสื่อม เขาก็ไม่ส่งผลที่จะให้คุณกับดวงชะตาของคุณนะคะ ในวันที่ สิบ กันยายน ดาวราหูซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะ ย้ายจากราศีเมถุนเรือนอริ เข้าสู่ราศีพฤษภเรือนปุตตะ คราวนี้อยู่ยาวไปถึงกุมภาพันธ์เลยค่ะ ก็ทำนายได้ว่าระยะนี้การเงินก็จะดีขึ้นกว่าแต่ก่อนนะคะ ดาวเจ้าเรือนการเงินตกอยู่ในภพอริมีอุปสรรคมาตั้งหลายปีแล้ว แต่คราวนี้หลุดพ้นแล้วล่ะค่ะ แล้วตัวดาวราหูเองเนี่ยได้ตำแหน่งเป็น อุดมเกณฑ์ด้วย อุดมเกณฑ์คืออะไร อุดมเกณฑ์ก็คือความสุขสบาย ความดีงาม ความดีมากอะไรในทำนองอย่างนี้แหละค่ะ ไม่ว่าดาวจะอยู่ในภพที่ไม่ดี หรือว่าเป็นดาวไม่ดี แต่ถ้าตกอุดมเกณฑ์ทุกอย่างดีแน่นอน ถ้าร้ายก็จะร้ายไม่มาก และก็จะดีเพิ่มด้วย ทีนี้ในลักษณะของลัคนาราศีมังกรเนี่ย คุณเป็นลัคนาราศีสัตว์น้ำนะคะ เรียกว่าอัมพุเกณฑ์ อัมพุคือปุมโม ชีโวโสโร และโสราพันธุและปุตตา และสุภาวะสำคัญก็แปลว่าอุดมเกณฑ์ของลัคนาราศีสัตว์น้ำนั้น หากว่ามีดาวอังคารดาวพฤหัสดาวเสาร์ดาวราหู ดาวดวงใดดวงหนึ่งเนี่ยไปตกอยู่ในภพพันธุปุตตะสุภะ ถือว่าเป็นอุดมเกณฑ์ ถือว่าให้คุณแก่เจ้าชะตาเห็นไหมคะ ถ้าสังเกตดีๆ เจ้าชะตาได้อุดมเกณฑ์ดาวใน ครึ่งเดือนแรกของเดือนกันยายนเนี่ยถึงสองดวงด้วยกันคือดาวอังคารและดาวราหู ดาวอังคารอยู่ที่พันธุมีอีกตำแหน่งหนึ่งเป็นเกษตราธิบดี และราหูอยู่ที่ปุตตะ ราหูย้ายครั้งนี้จึงส่งผลดีต่อชาวมังกรอย่างแน่นอนค่ะ ในส่วนของดาวอังคารนั้นแม้กลุ่มร่วมกันกับดาวมฤตยูแต่ก็ไม่ได้ส่งผลเสียหายมาก เพราะว่าดาวอังคารได้อุดมเกณฑ์เหมือนอย่างที่บอกไปเมื่อกี้นี้ แล้วเขาจะอยู่ไปประมาณสองเดือน ดาวอังคารเป็นเกษตรสองเรือนด้วย อีกเรือนหนึ่งก็คือเรือนลาภะ เจ้าชะตาท่านใดเรื่องบ้านเรื่องรถยังไม่สำเร็จเสร็จสรรพ นี่เป็นอีกช่วงเวลาหนึ่งที่คุณจะมีเกณฑ์ที่จะได้ เรียกว่ามาแบบเหนือเลย เพราะว่าพันธุเป็นเกษตราธิบดี ส่งผลให้โชคลาภยิ่งใหญ่เช่นกัน ลองดูนะคะว่าบางคนได้รถได้บ้าน บางคน ได้โชคลาภจากรถบ้าน แล้วไม่ใช่ได้น้อยนะ ได้รถได้บ้านเนี่ยได้แบบดีๆเลย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นชาวมังกรเนี่ยเป็นคนที่เวลาจะได้อะไรมา คุณวิริยะอุตสาหะ ลาภลอยไม่ค่อยมีหรอก คุณได้มาด้วยความเพียรพยายาม แต่ในเดือนนี้อยากให้ลองสังเกตว่ามวลความสุข เรื่องเงินทอง เรื่องครอบครัว ดีขึ้นไหม แอดมินมองรูปดาวของคุณในเดือนนี้บอกได้เลยว่าถึงเรื่องหน้าที่การงานยังเหนื่อย หนัก ยังหน่วง ยังลำบาก แต่เรื่องเงินทอง ขยับขยายโชคลาภดีขึ้น หายใจหายคอสบายใจขึ้นแล้วนะคะ มังกร สำหรับเรื่องความรักเนี่ย ครึ่งเดือนเนี้ย ครึ่งเดือนกันยายนเนี่ยดีขึ้นกว่าเดือนก่อนๆหลายสเต็ปเลย เพราะว่าเดือนก่อนๆเจ้าชะตาค่อนข้างจะมีปัญหากับคู่ครองคนรัก บางครั้งเป็นปัญหาแบบเรื่องของปัญหาการเงิน แล้วก็ยาวมาเป็นปัญหาครอบครัวก็มีนะคะ แต่ว่าในครึ่งเดือนแรกเนี่ย ดาวศุกร์ของคุณเดินดีมากอยู่ในภพที่เจ็ด ส่องแสงแรงเลย มันมองเห็นได้เลยว่าเจ้าชะตานั้นมีความแบบว่ารักแฟนติดแฟน ทำอะไรก็ทำกับแฟน แต่ทีนี้มันยังสามารถทายอย่างนี้ได้อีกด้วยว่าบางคนเนี่ยเจ้าชู้มากนะคะ ในลักษณะที่ดาวศุกร์ตกภพเนี้ย ดาวศุกร์จะอยู่ตรงนี้ไปถึงสิ้นเดือน จะเจ้าชู้กลุ่มกิ่มนะคะ เอายังไงก็ตามเนี่ยความรักในเดือนนี้ค่อนข้างสดชื่นรื่นรม คนมีคู่คู่จะนำมาเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภเงินทอง ที่ต้องระมัดระวังก็คือคนโสดค่ะ เพราะว่าอาจจะไปลุ่มหลงมัวเมาใคร หรือใครจะมาลุ่มหลงมัวเมาคุณ อันนี้ไม่รู้นะ แต่ว่ามีแน่ๆ ดังนั้นต้องระมัดระวังตั้งสติให้ดีรักใคร่คบหาดูใจกันไปยาวๆก่อน ดาวราหูเดินอย่างนี้ สิ่งที่ต้องทำคือระวังอย่าเพิ่งทุ่มตัว ทุ่มใจ ทุ่มเงินนะคะ มันจะเสียตัวเสียเงินเสียใจ สำหรับดาวอาทิตย์ยังคงอยู่ในลัคนาราศีสิงห์ ช่วงครึ่งเดือนแรกเจ้าชะตาอาจจะยังอืดอาดยืดยาดขยับขยายเคลื่อนย้ายอะไรก็รู้สึก เหนื่อยหน่าย ระเบียบวินัยหย่อนยาน ทั้งเรื่องงานเรื่องสุขภาพร่างกาย ดาวที่ควรจะแอคทีฟอย่างดาวอาทิตย์เนี่ยไปตกในภพวินาศทีนี้ก็ปล่อยตัวไง เพราะปล่อยตัวมันก็จะเกิดปัญหาระเบียบวินัยเรื่องสุขภาพร่างกาย บางคนผอมปล่อยให้อ้วน บางคนอ้วนปล่อยให้ป่วย ดังนั้นลุกขึ้นมาทำชีวิตให้มีระเบียบสร้างวินัยให้ตัวเองนะคะ วางแผนและลงมือทำอย่าปล่อยปละละเลยตัวเองในช่วงเวลาเหล่านี้นะคะ เพราะว่าบางคนเนี่ยที่เป็นแบบนี้เพราะว่าหน้าที่การงานมันเหนื่อยมันไม่ได้อย่างใจไงเลยปล่อยทุกเรื่องไม่ดูแลตัวเองด้วยไม่ดูแลร่างกายด้วยไม่ดูแลสุขภาพด้วยไม่ได้นะคะต้องไม่ท้อถอยอย่างนี้ถึงหน้าที่การงานจะเหนื่อยจะหนักแต่มนุษย์เราเกิดมาก็ต้องดิ้นรนปลาเป็นจึงว่ายทวนน้ำไงอย่าปล่อยให้ตัวเองเรื่อยเปื่อยไปวันๆลุกขึ้นมาแล้วสู้ต่อเพราะพูดถึงดวงอาทิตย์ก็พูดถึงสุขภาพก็อย่างที่บอกไปอ่ะถ้าคุณปล่อยปละละเลยมันมีปัญหาขึ้นมามันก็จะเป็นปัญหายาวไปถึงเรื่องสุขภาพสำหรับมังกรเนี่ยสิ่งที่คุณควรจะต้องระมัดระวังเพราะว่าภพของคุณเนี่ยมันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับของเรื่องปวดหลัง เรื่องโรคหัวใจเรื่องโรคเครียดก็ที่สำคัญในระยะนี้อาจจะมีปวดหัวตัวร้อนนะคะเพราะว่าดาวอาทิตย์เป็นเกษตราธิบดีสถิตในราศีสิงห์เป็นธาตุไฟความร้อนในตัวเยอะรักษาสุขภาพให้ดีสรุปโดยรวมอีกทีนะคะเจ้าชะตาในช่วงครึ่งเดือนแรกแนวโน้มการเงินขยับขยายไปในทิศที่ดีละแต่อย่างไรก็ตามอย่าไปประมาทลงทุนทุ่มเทกับอะไรมากเกินไปอย่าเชื่อใครแบบหัวปักหัวปำความรักระมัดระวังในคนโสดสำหรับคนมีคู่ความรักค่อนข้างดีแล้วล่ะระวังเพียงปากเสียงและอารมณ์ที่ร้อนใส่กันในเรื่องที่ไม่เป็นเรื่อง หน้าที่การงานยังคงมีผู้ใหญ่ทำให้รำคาญใจผู้ใหญ่จะยังพึ่งพาไม่ค่อยได้ขัดหูขัดตาขัดใจต้องอดทนอดกลั้นแล้วก็ไม่ใจร้อนไม่วู่วามนะคะก็ต้องใช้สติปัญญาฝ่าฟันตรงนี้ออกไปคุณอาจจะมีปัญหากับเพื่อนฝูงญาติพี่น้องหรือคนใกล้ชิดก็ควรระมัดระวังให้มากเกี่ยวกับเรื่องของอารมณ์ความคิดสุขภาพอย่าลืมเรื่องการออกกำลังกายอย่าลืมเรื่องการไปตรวจเช็คสุขภาพนะคะสำหรับครึ่งเดือนแรกเนี่ยขอบอกแนวทางกันแต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวแอดมินจะพยายามทยอยลงครึ่งเดือนหลังให้ฟังกันต่อไปขอเป็นกำลังใจให้เจ้าชะตาคิดการสิ่งใดประสบความสำเร็จพบแต่เรื่องดีๆห่างไกลจากความทุกข์พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ